พิพิธภัณฑ์เรืองรอง ส้มสีทองเรืองนาม สาวงามพิมพลาย ผ้าลายไทลื้อ ยึดถือธรรมะ พระพุทธรูปเจ็ดร้อยปี อนุสรณีย์ตุงจ้าง สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจื่อนายนันทวัฒชัย จันทสุรินทร์ รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งห้าสองหนึ่งสองศูนย์ สาขาภาษาอังกฤษธุรกิจ ตอนนี้เราอยู่ที่อนุสรณีย์อำเภอตุงจ้าง จังหวัดน่าน ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญ ตั้งตระหง่าอยู่อย่างสง่างามที่อำเภอตุงจ้าง หากไผมาแล้วบ่พลาดที่จะมาสักการะสักครั้งนะเจ้า วันนี้เราจะมาทำความรู้จัก และประวัติความเป็นมาของอนุสรณีย์อำเภอตุงจ้าง จะเป็นจะใดนั้น เราไปฟังกันเลยเจ้า อนุสรณีย์วีรกรรมพลเรือนตำรวจทหาร อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน ทำให้เรานั้นได้รำลึกถึงคุณงามความดีและความกล้าหาญของพลเรือนตำรวจทหารอำเภอทุ่งช้าง ที่ได้สละชีพเพื่อชาติปกป้องผืนแผ่นดินไทย เพื่อราชอาณาจักรไทยของเราค่ะ ซึ่งอำเภอทุ่งช้างตอนนั้นเป็นพื้นที่สีชมพู ติดอยู่กับชายแดนไทยลาว ซึ่งก่อความไม่สงบคอมมิวนิสต์เกิดขึ้น ดังนั้นราชอาณาจักรไทยของเราได้เกณฑ์ให้พลทหาร เพื่อที่จะมาต่อสู้รบกับคอมมิวนิสต์เกิดขึ้น จึงเกิดมาเป็นอนุสรณีย์วีรกรรม พลเรือนตำรวจทหารของเราในปัจจุบันค่ะ อีกทั้งด้านฐานของอนุสรณีย์ก็ประกอบด้วยรายนามของผู้ที่สละชีพเพื่อชาติ ไม่ว่าจะเป็นพลเรือนตำรวจทหาร ซึ่งมีกันอยู่สามด้านด้วยกันค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้เรานั้นภูมิใจในถิ่นกำเนิดของตัวเอง ภูมิใจในความเป็นไทยที่มีบรรพบุรุษของเรานั้นได้สละชีพเพื่อชาติบ้านเมืองให้เรานั้นได้ยืนอยู่ผืนแผ่นดินไทยของเรานี้ทุกวันนี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ